หน้านิ่มก็บอก
หน้านิ่มขึ้น หน้านิ่มง่ายกินง่ายขึ้นหน้ากินหว่อนกินง่าย
ครับ ครับ น้ำยางครับ
ครับน้ำยางเริ่มไหลละ
ครับ
ตอน ก่อนมีใส่ยางดำ มีอันไส้ดำตอนนี้ไส้ดำก็เริ่มเริ่มจะหายไปทีละนิดทีละนิดละ
ครับ ครับ นี่นี่คือลาดำนะครับดำๆนี่
ดำดำลาดำ
ครับที่เขาถามว่าลาดำเป็นยังไงเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย
อืม
ลาเส้นดำนะครับเนาะ แต่ก็เริ่มหายครับเดี๋ยวจะรักษาไปอีกแต่ก็ออกละ
เริ่มหายออกละ
ครับ นี่ก็ตายหนึ่ง
นี่ต้นไปนึ่งกัน
ครับในปอกกีดเลยนะครับเนาะ
กรีดมาหลายแล้วมันมาออก
<laughs>
กรีดง่ายขึ้น
เริ่มซื้อเหมือนกัน
ซึมละ
พอลองคิด
นี่มาออกเห็นเลยเริ่มซึมละข้างที่สาม
อ่าเริ่มซึมแล้วครับ
เออเริ่มซึม
เริ่มมีน้ำยาง
อะไรบอกบอกออกเออ
ครับ
ใส่ดำก่อนใส่ยางดำเต็ม
ครับ
เดี๋ยวได้เหลือตั้งไหนนี่น้อยเดี๋ยว
ครับลาดำก็หายครับ
เออเริ่มหายไปละ พอ
ครับ เดี๋ยวจะรักษาไปอีก
นี่ก่อนลาดำลาดำเต็มแพท
ครับ ครับ
เข้าเข้าน้ำยางไข่ออกอืม
วันนี้ก็ตายหนึ่ง ครับ
ตอนนี้ก็มีน้ำยางเริ่มจืมมาละ
ครับนี่เป็นยางเก่าที่รักษาก็ออก
ยางเก่ารักษานะครับ นี่เป็นลาดำนักขนาดนะครับแต่แรกนะตอน
ครับ ครับ
ฮะ เออ
อืมครับ
ทีนี้เป็นลาดำนักขนาดตัวนี้ลาดำสุดยอดเลย
ครับ
แต่ตรงนี้ก็เริ่มเริ่มจางละก่อนมีเต็ม
ครับ
เต็มมันหน้ากรีดนะครับตอนนี้เหลืออยู่ กลางนี่น้อยเดียว
ครับ
น้ำยางเริ่มจิ้มออกมาละ
ครับ
นะครับเริ่มดีละ
ครับเดี๋ยวก็จะรักษาไปแหม
เพราะตอนนี้เออน้ำยางก็พออันลาดำเนี่ยหัวครับพอเนี่ยลาดำ
ครับ
ลาดำเหลือน้อยเดียว
ครับ
ถ้ากรีดไปสักรักษาไปสักรอบสองรอบไม่น่าจะเหลือละลาดำ
ครับ เดี๋ยวก็รักษาต้นนี้แหมนะ
อันนี้ครับต้นหนึ่งครับ
ครับ นี่ผมฉีด อ่ามีน้ำยางเหมือนกัน
ครับอันนี้ตายแห้งตัว
อ่าครับ ครับ
บางทีตายแห้งมันขวบมาเพ่ครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้อันนี้ที่มันแห้งจะแห้งตายจะเป็นตัวกะเนี่ยเนี่ย เริ่มหายแล้วครับออกมาเหลือนี่ประมาณสักเซนหนึ่งแต่ก่อนมันไม่เต็มนี่เนาะ
ครับ
ตอนนี้นี่มันไม่ค่อยมีละมีน้อยเดียวครับมีเกียบนี่แต่ก่อนมีขนาดนี้นะครับขนาดนี้เนาะ
ครับ
ลำเดียวเนี่ยมันมีออกมาแต่เอี้ยครับเพราะว่ามันมีน้อยเดียวเพราะมันมีอันมันหายไปละ
ครับ
ความแห้งมันก็เริ่มออกมามีกระติดเปียกนิดน้อยเดียวนะครับตอนนี้มันเข้าในเต็มหน้านี่เลย
ครับ ครับ
ตอนนี้รักษาครั้งที่สามนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
เริ่มหายแล้ว ครับ ครับ
ก็หายมาจากนะครับน้ำยางก็เริ่มไหลมาละ
ครับนี่ครับ
ต้นใหญ่ดีครับปกติละ
ครับ
นะครับดูทายนี่หมายไว้นะครับเต็มคุเนอร์
อืม ครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ